น่าจะให้กำลังใจกับคนทุกข์บ้างนะครับสัมมาวาจาต้องระวังกระทบใครไปวจีกรรมมึงรับไม่ได้เองเป็นเรื่องของมึง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกูเพราะกูไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายมึง มึงอ่อนแอเองกูไม่จำเป็นต้องให้กำลังใจกูจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่กูให้ความจริงมึง รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง กูไม่ได้มีเจตนาทำลายมึงเลยกูมีเจตนาสอนให้มึงเข้มแข็ง ไม่ใช่มานั่งรอกำลังใจจากชาวบ้าน เวลาอ่อนแอทีนึงก็วิ่งไปหากำลังใจทีนึงอ่อนแออีกทีนึงก็วิ่งไปหากำลังใจอีกทีนึง ไอคนนี้ให้กำลังใจมึงไม่ได้มึงก็วิ่งไปหาคนที่สองคนที่สองให้ไม่ได้มึงก็วิ่งไปหาคนที่สามคนที่สามให้ไม่ได้มึงก็ไปให้หาคนที่สี่ เข้มแข็งกี่โมง มึงอยากจะอ่อนแอก็อ่อนแอต่อไป กูสอนให้ลูกศิษย์กูไม่อ่อนแอ มึงอยากจะปวกเปียกก็ปวกเปียกไปกูไม่คิดจะเคยให้กำลังใจใครกูให้ความจริง ไม่มีอะไรดีกว่าความจริง แล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยปลอบใจใคร พระองค์มีแต่สอนทุกอย่างตามเหตุตามปัจจัยตามธรรม รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง ทุกต่อไป กูไม่ปลอบหรอกกูจะปลอบทำหาอะไรไร้สาระ อ่อนแอชิบหาย ยังมีหน้ามาบอกให้กูรู้จักสอนคนอื่นให้รู้จักให้กำลังใจคนอื่นบ้าง มึงอยากจะปวกเปียกก็ปวกเปียกไปคนเดียวอยากจะอ่อนแอก็อ่อนแอไปคนเดียวอยากจะท้อใจก็ท้อใจไปคนเดียว กูไม่สอนให้ใครเป็นแบบนั้นกูสอนให้คนเข้มแข็ง กูสอนให้คนยืนได้ด้วยตัวเองกูสอนให้คนรู้จักพิจารณาตัวเองว่าสิ่งที่มึงมีความทุกข์มึงเกิดจากการกระทำของตัวมึงเอง มึงโง่ทำเองรับเอง ไม่มีใครแก้ไขให้มึงได้ เพราะฉะนั้นอยู่อย่ามาพูดกูไม่สำรวมวาจา ไม่คิดจะให้กำลังใจคน กูให้ความจริงคนไม่มีอะไรดีกว่าความจริง สิ่งใดจะประเสริฐเลิศเลอไปกว่าความจริงนี้แม้แต่พระพุทธเจ้ายังตรัสรู้ความจริง อะไรจะดีกว่าความจริงอะไรจะเลิศเลอกว่าความจริงอะไรจะประเสริฐเหนือกว่าสัจจะความจริงนี้ มึงอย่าปัญญาอ่อนไปปัญญาอ่อนที่อื่นอยากได้กำลังใจไปหาที่อื่นไม่มาหาที่นี่ ในเมื่อมึงรู้ว่ามึงเข้ามาต้องโดนกูด่าจะมานั่งบอกให้กูให้กำลังใจเพื่ออะไรปัญญาอ่อน ไอ้สันดาน ระหว่างวันเราพิจารณาความตุยและความแก่ความไม่เที่ยงอย่างนี้ถูกไหมคะได้เลย หนูตัดสินใจเลิกกับสามีค่ะจ้า แล้วต้องบอกกูกูต้องรู้ ว่ามึงเลิกกับผัวมึงแล้ว เพื่อ กูต้องรู้ไหมเนี่ย คือมึงกำลังจะประกาศให้โลกรู้ว่ามึงโสดแล้วนะ ไม่มีผัวแล้ว แล้วบอกกูเพื่อคืออยากได้ผัวใหม่ หรือยังไงกูไม่เข้าใจแต่กูเป็นผัวให้มึงไม่ได้นะ มึงต้องทำใจนะ มาบอกกูทำไมกูงงจู่ๆบอกตัดสินใจเลิกกับผัวแล้วนะอ้าว บอกกูเพื่อ อ่า คนเรานับถือศีลสองร้อยห้าสิบข้อเหมือนพระได้ไหมครับ สองสองเจ็ดจ้ามึงไปเอามาจากไหนสองห้าศูนย์ ถ้ามึงจะรักษาศีลขนาดนั้นมึงก็ไปบวชสิมึงจะมานั่งทำหาอะไรเป็นฆราวาสเพื่อ ถ้ามี อยากให้อาจารย์ทำ ซับภาษาอังกฤษตอนสนทนาธรรม ในแอปแดงค่ะอยากแชร์กับเพื่อนต่างชาติ กูทำไม่เป็น แม่สะใภ้เกลียดหนูเพราะเชื่อแต่สะใภ้คนแรกก็แสดงว่ามึงโง่กว่าสะใภ้คนแรก แม่มึงเลยเชื่อสะใภ้คนแรกมากกว่า ทำไมมึงไม่ทำตัวเองให้ฉลาดวะ ทำไมมึงไม่ประจบประแจประเจอประแจแบบที่พี่มึงแบบที่สะใภ้คนแรกมันทำล่ะ กูไม่เข้าใจอ่ะ คือมึงจะมานั่งแบบโบ้ยให้คนแรก แม่ผัวมึงฟังแต่คนแรกไม่ฟังมึงเอาแล้วทำไมมึงไม่ดี ไม่ฉลาดเท่าเขาทำดีเท่าเขาไม่ได้ เอามันอยู่ที่ความสามารถไงใครสามารถทำให้คนหนึ่งพิชิตใจใครได้คนนั้นก็สบายไปดิ มึงทำไม่ได้อ่อนแอก็แพ้ไปย้ายบ้าน เปลี่ยนผัวหาแม่ผัวใหม่ มึงอ่อนแอ มึงจะใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวที่อันตรายขนาดนี้ มึงต้องมีกำลังดิ มึงต้องมีปัญญาดิ มึงจะต่อสู้รบราค่าไฟกับคนสันดานแบบนี้มึงยอมมันได้เหรออย่างกูกูยังไม่ยอมเลย กูฉลาดในการรับมือกูถึงได้รอดอยู่ทุกวันนี้ได้คนด่ากูตั้งเยอะตั้งแยะ คนที่จะฟ้องกูตั้งเยอะตั้งแยะทุกวันนี้ยังด่ากูไม่เลิกเลยดิขุดกูมาด่าใหม่อีกแล้ว ทำไมกูอยู่ได้เพราะกูเข้มแข็งกูไม่อ่อนแอ กูไม่ปวกเปียก กูสู้คนเป็นแต่กูสู้ด้วยปัญญากูสู้ด้วยเหตุผลกูสู้ด้วยการกระทำกูสู้ด้วยคนงามความดี แม้จะมีบางคนบอกว่ากูเคยทำประโยชน์เพื่อพระศาสนาด้านใดบ้าง มันตาบอด กูทำประโยชน์เพื่อศาสนามากมายแต่ไม่เคยเห็นเลยเพราะอะไรมันเลือกที่จะไม่เห็น มันตาบอด แล้วมึงจะไปสนใจคนตาบอดอย่างนั้นทำไม กูงงมากพูดกับกูว่าไอ้เบียร์เคยทำประโยชน์อะไรกับพระศาสนาบ้าง ไม่แหกตาดูเลยเหรอ กูบริจาคเป็นล้านมึงอะบริจาคกี่สตึกกี่สลึง บาทสองบาทจะมาพูด หมื่นอะเคยบริจาคหรือเปล่า กูนี่รับงานงานละหมื่นห้าหมื่นกูก็ได้ห้าห้างานกูได้ห้าหมื่นแล้ว กูเลยมีตังค์ไปบริจาคเป็นล้านนี่ไงมึงเคยบริจาคได้อย่างกูหรือเปล่า กูสร้างวัดสร้างเจดีย์สร้างคุณธรรมจริยธรรมสร้างคน สร้างความรู้ให้กับคนสร้างความฉลาดไม่สร้างความงมงายไร้สาระให้คนไปแหกตาดูสิ ไหนล่ะบอกกูไม่ทำประโยชน์เพื่อศาสนา สันดาน กูออกสอนธรรมะบรรยายเป็นร้อยที่ ไม่แหกตาดูเลยเหรอ สิ่งที่กูสอนล้วนแล้วแต่เป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้น ให้คนไม่โง่งมงายไร้สาระ ไม่ปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อ ไม่แหกตาดูเลยเหรอ เดี๋ยวกูดูก่อนกูบรรยายไปแล้วกี่งาน กูจะโพสต์กูก็ยังไม่ได้โพสต์สักที หลับหูหลับตาพูด อ้าวยังไม่ได้รันเลขดูไม่ได้อีก ทำไม่ได้เท่ากูและอิจฉากูก็เลยมาโบยกูว่าเคยทำประโยชน์อะไรให้ศาสนาบ้างไอเบียร์น่ะ อิจฉา และอย่ามาพูดนะว่าไม่อิจฉามึงอิจฉาจ้า ทำไม่ได้อย่างกูตาร้อนเผาเลย อย่าให้กูด่า กูด่าเช็ดเม็ดหมดอะ กูด่าทีนึงจะตายทุกวันนี้กูว่านอนไม่หลับแล้ว ไฟลุกท่วมตัวหมดแล้ว โพสไม่หยุด กระหน่ำ summer sale มาก นอนไม่ได้หรอกกูบอกให้ จะตายแล้วทุกวันเนี้ย กรีด ซื้อหมูแดดเดียวกูไปแดกได้นะอร่อยมากจะได้กินอิ่มแล้วจะได้นอนหลับ หมูแดดเดียวทอดพร้อมทานครัวตื่นทำอร่อยอย่างนี้เลยนะมึง จะได้นอนหลับจ้าอร่อยมาก มากแบบตะโกน ซื้อได้จากตะกร้าหน้าโปรไฟล์ หรือไม่งั้นก็ไปบ้านฟ้าคนตื่นธรรมที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าจ้า คือก่อนหน้านี้รายการทีวีไม่ค่อยเชิญกูไง พอเวลารายการทีวีเริ่มเชิญกูเอาแล้วออกมาดิ้นอีกแล้ว เริ่มดิ้น ก่อนหน้านี้กูนิ่งๆไง เพราะเขาเคยด่ากูไว้รายการทีวีไม่สนใจแล้วอะไรแล้วต่างคนหลายคนมากด่ากูเนี่ยด่าช้ำ สื่อไม่ความสนใจแล้วช่องข่าวไม่ความสนใจแล้ว กูเริ่มกลับมาออกรายการเอาละเริ่มดิ้น เห็นกูออกรายการเปิดปากกับพ่อพูดเอาละเริ่มออกมาโวยวาย พอเวลากูเริ่มดังเริ่มเกาะกูอีกแล้ว เริ่มเกาะกูอีกแล้ว แล้วเดี๋ยววันอังคารกูไปออกรายการอีกรายการนึงอีก กรี๊ดแตกกูบอกให้เริ่มดิ้น พอเวลากูเริ่มกลับมาออกรายการเริ่มดิ้น ทนไม่ได้ จะตาย ต้องรีบออกมาด่าเลยเดี๋ยวเกาะกระแสไม่ทันเดี๋ยวกูดับก่อน เพราะชื่อเสียงมันขึ้นมันลงต้องรีบด่ากูก่อนเดี๋ยวด่าไม่ทัน อีก่อนหน้านี้มาไม่ด่ากูเลยนะเงียบกริบไปนานมาก หลายต่อหลายคนนะหายหัวไปเลยเพราะอะไรกระแสกูตก พอเวลาเริ่มมีสื่อมาจับจ้องเริ่มมีนักข่าวมาสัมภาษณ์กูเอาละ เริ่มมาอีกแล้วครับท่าน เริ่มมา แม่ รอจังหวะอยู่ละสิ ว่าจะเกาะกูตอนไหน รีบเชียนะ สมเพช กูพูดภาพรวมนะใครจะฟ้องก็ฟ้อง อยากฟ้องฟ้องเลย เพราะกูพูดภาพรวม รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึงนะ เพราะกูพูดถึงทุกคนที่ด่ากู ค่อนแขวะกู เกาะกูดัง กลัวไม่มีชื่อ เริ่มแล้วเริ่มเกาะคนนั้นเกาะคนนี้ใครพูดถึงกูเริ่มวิ่งไปตรงนั้นเริ่มวิ่งไปตรงนี้ นอนไม่หลับหรอกกูบอกให้ ร้องกรีดอยู่